คุณผู้ชมครับมีคนกล่าวไว้นะครับว่าเมื่อถนนตัดผ่านความเจริญก็จะเข้ามานะครับแต่ถ้าถนนกว้างขึ้นการพัฒนาจะตามมาขนาดไหนตอนนี้เราเริ่มเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับอย่างจุดตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับก็เป็นจุดที่มีการพัฒนาทางหลวงขยายช่องทางจราจรบนเขาพนมเบญจาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงหมายเลข 4 ที่มีการพัฒนาเป็นแลนด์บริดจ์นะครับเพื่อเชื่อมต่อจากชุมพรสู่ระนองอ่าวไทยสู่อันดามันซึ่งก็จะส่งผลต่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นกับทั้งจังหวัดระนองและก็ประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับรายการรอบภูมิภาควันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่าเมื่อมีการพัฒนาทางหลวงการเดินทางสะดวกมากขึ้นจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างทางเศรษฐกิจกับจังหวัดระนองรวมถึงความคืบหน้าความเป็นไปแหละครับว่าตอนนี้มีการพัฒนากันไปถึงไหนแล้วโดยช่วงแรกครับเรามีนัดกับทางผู้อำนวยการแขวงทางหลวงระนองเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านกันครับ
ก่อนไปติดตามความคืบหน้าการขยายช่องทางจราจรจังหวัดระนองกัน มาทบทวนข้อมูลต้องรู้เกี่ยวกับระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้กันหน่อยนะครับ ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้หรือ SEC คือการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้อย่างยั่งยืน ในพื้นที่ 4 จังหวัดภาคใต้ตอนบน ได้แก่ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช เพื่อให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ มีการพัฒนาที่ครอบคลุมการพัฒนาประตูการค้าฝั่งตะวันตก การพัฒนาประตูสู่การท่องเที่ยวระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน การพัฒนาด้านอุตสาหกรรม การแปรรูปการเกษตรมูลค่าสูง ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรม ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการกว่า 100 โครงการ โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ อาทิ การพัฒนาท่าอากาศยาน ถนนเลียบชายทะเล ท่าเรือ ทางรถไฟ รวมถึงโครงการขยายทางหลวงเป็น 4 ช่องทางจราจร เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน หรือที่เรียกว่า Land Bridge ที่มาติดตามกันในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่กับท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงระนองแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผอ.ครับนอกจากเราจะเริ่มเห็นถนนที่มีช่องทางการจราจรกว้างขึ้นเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นด้วยว่าตรงจุดนี้เนี่ยวิวดีมากๆเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนครับท่านผอ.ครับ
จุดที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ยนะครับ อยู่บนถนนหมายเลข 4 นะครับ ตอนชุมพรระนอง ที่กม. 599 นะครับ 599 เกือบกม. 600 นะครับ ซึ่งอยู่บนแนวของภูเขาพนมเบญจานะครับ ก็จุดนี้สามารถมองเห็นทะเลมองเห็นทิวเขานะครับ แล้วก็พื้นที่ที่กำลังก่อสร้าง โครงการก่อสร้างที่อยู่ณจุดที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับกำลังจะก่อสร้างแล้วเสร็จ น่าจะแล้วเสร็จตามแผนก็คือปลายเดือนมีนาคม
ครับ
2565 ครับ
อันนี้ก็เป็นโครงการอีกช่วงหนึ่งแต่ว่าก่อนอื่นอยากให้ท่านผอ.สรุป สำหรับพี่น้องประชาชนหน่อยครับว่าหลักๆแล้วสำหรับ สิ่งที่เรียกว่าแลนด์บริดจ์หรือว่าโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เรามีการขยายช่องทางจราจรเนี่ยเรามีเส้นทาง ตรงจุดไหนบ้างครับ
สำหรับจังหวัดระนองนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงว่าแลนบริดจ์นะครับ ก็คงจะมีทางหลวงสายหลักสายเดียวก็คือทางหลวงหมายเลข 4 นะครับ
ครับ
ต่อเนื่องมาจากจังหวัดชุมพรนะครับ ผ่านจังหวัดระนองนะครับ จนไปต่อกับจังหวัดพังงานะครับ ที่อำเภอสุขสำราญนะครับ ระยะทางก็ ประมาณ 200 กิโลเมตรนะครับ โดยภาพรวมก็คือ เรามีการก่อสร้างมาแล้วเนี่ยเป็น 4 ช่องจราจรจากจังหวัดชุมพรนะครับ มาจนถึงจังหวัดระนองเนี่ยก่อสร้างแล้วเสร็จเป็น 4 ช่อง 80 กว่ากิโลแล้วนะครับ
ครับ
เหลือช่วงนี้ก็ 17 กิโลเศษนะครับ ที่กำลังก่อสร้างเนี่ย โครงการนี้ก็แล้วเสร็จ น่าจะปลายเดือนมีนาคมนี้นะฮะ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ย ผมคิดว่าเส้นนี้เป็นเส้นทางสายหลัก ที่จะขนส่งสินค้าจาก จังหวัดชุมพรหรือ ทะเลฝั่งตะวันออกมายังฝั่งตะวันตกคือจังหวัดระนองได้ครับ
ครับก็เรียกว่าจากเดิมที่2ช่องทางจราจรแล้วก็ถ้ามาอยู่บนเขาตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแซงกันลำบากด้วยนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้การสัญจรหลายอย่างสะดวกมากขึ้นเราเห็นแล้วล่ะว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวน่าจะมาแน่จากวิวตรงนี้นะครับและก็การขนส่งด้วยทีนี้นอกจากตรงนี้เสร็จสิ้นประมาณมีนาคม ช่องทางหลังจากช่วงนี้เนี่ยเราจะมีการดำเนินการต่อยังไงครับ
เมื่อ ต่อเขตจากช่วงก่อสร้าง โครงการนี้นะครับ
ครับ
มันจะเข้าสู่ตัวพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ ในตัวจังหวัด
ครับ
พูดง่ายๆก็คือตัวจังหวัดระนองซึ่งเป็น4ช่องจราจรอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ระยะหลังต่อจากนั้นไปเนี่ยที่ประมาณกม.
311 บวก 300 นะครับประมาณใกล้เคียง
ครับ
ยังเป็น 2 ช่องจราจรอยู่นะครับ
ครับ
ก็มีโครงการที่กรมทางหลวง จะพัฒนาให้เป็น 4 ช่องจราจรจนถึงอำเภอตะกั่วป่า
พังงา
จังหวัดพังงานะครับก็อยู่ในโครงการที่ของงบประมาณตอนนี้ 3 งานเนี่ย3โครงการหลักเนี่ยกำลังทำ EIA นะครับ อีกงานหนึ่งก็คือมันยังเป็นติด เรื่อง Ramsar Site
ครับ
ก็กำลังหารือกำลังหาวิธีการที่จะก่อสร้างให้เป็น 4 ช่องจราจรให้ตลอดสาย 4 นะครับ
อืม
ขอเกริ่นนิดนึงว่าทางหลวงสาย
ครับ
4 เนี่ยระยะทางเนี่ย ทั้งหมดนะครับจากกรุงเทพมาจนถึงด่าน ถาวรด่านพรมแดนสะเดานะครับ 1,277 กิโลเมตรเศษนะครับ เราได้ก่อสร้างเป็น 4 ช่องจราจรเนี่ย เกือบสุดเกือบทั้งตลอดทั้งเส้นทางมีอยู่บางช่วงนะครับมีอยู่บางช่วงโดยเฉพาะช่วง จังหวัดระนองไปถึงตะกั่วป่านะครับซึ่งกำลังมีการที่จะวางแผนก่อสร้างให้ครบทั้งสายเนื่องจากเป็นสายหลักนะครับของภาคใต้นะครับและเป็นสายที่
ครับ
ยาวที่สุดนะครับของประเทศไทยนะครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวในอนาคตถ้ามาระนองผ่านทางหลวงหมายเลข 4 ก็จะเป็น 4 เลนทั้งหมดสะดวกมากๆเลยนะครับ แสดงว่าตอนนี้ความคืบหน้าก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับการขยายช่องทางจราจรที่จังหวัดระนอง
ครับผมก็ เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยจากถนน2ช่องจราจรนะครับระยะการมองเห็นหรือระยะการแซงเนี่ยมันจะมีจำกัดนะครับ
ครับ
โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเมื่อเป็น4ช่องจราจรเนี่ยมีการแบ่งช่องกันชัดเจน ความสะดวกในการขับรถนะครับความสะดวกสบาย จะมีการ ขับรถที่ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
ก็สามารถจะแซงในจุดที่เคยแซงไม่ได้นะครับแล้วก็ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับในการก่อสร้างสังเกตได้ว่ามันจะเป็นการก่อสร้างตามแนวเดิมนะครับ
ครับ ครับ
จะมีความคดเคี้ยวของถนนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ไปตัดภูเขาหรือถมเหวได้มากมายนะครับก็มีการปรับพื้นที่ให้มีความกว้างแล้วก็รถอาจจะต้อง ใช้ความเร็วตามป้ายที่แนะนำนะครับ
ครับ
แล้วก็ ผมเชื่อได้ว่า เส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางที่สะดวกและก็สวยงามนะครับ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่อาจจะอยู่ในเส้นทางของการพัฒนาทางหลวงตรงนี้ท่านผอ.มีข้อฝากอะไรกับพวกเขาไหมครับ
ครับก็ เส้นทางสายนี้นะโดยเฉพาะโครงการสายนี้นะครับ มันจะมีการแบ่งช่องจราจรนะครับช่วงที่1ก็คือเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะยก ช่วงที่2จะเป็น barrier นะครับตามที่เห็นเนี่ยเราจะแบ่งช่องจราจรด้วย barrier เพราะงั้นผลกระทบที่มีต่อชาวบ้าน2ฝั่งเนี่ยชัดเจนก็คือ
ครับ
จุดที่จะกลับรถเนี่ยอาจจะท่านต้องลำบากนิดนึงนะครับไกลขึ้น
ไกลขึ้น ครับ
จะกลับ ตามอำเภอใจเนี่ยไม่ได้นะครับก็ต้องเสียเวลาเพราะว่ากรมทางหลวงได้คำนึงถึงความปลอดภัย ของผู้ใช้เส้นทางและประชาชนที่อยู่สองข้างทางเป็นหลักนะครับไม่น้อยกว่าความสะดวกและก็สบายนะครับ ต้องยอมรับนะครับในเมื่อความเจริญเข้ามา เราได้เส้นทางที่คล่องตัวนะครับ สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยก็ต้องยอมรับ ในจุดกลับรถต่างๆที่เราจะก่อสร้าง ในโครงการนี้ด้วยครับ
ครับผมตลอดที่เราคุยกันมาครับท่านผอ.เราก็คุยกันเยอะว่าประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นจากถนนหนทางที่มันกว้างขวางมากขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามก็อาจจะต้องสรุปเน้นย้ำมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นทั้งคนระนองเองนะครับแล้วก็เศรษฐกิจของจังหวัดระนองโดยเฉพาะเส้นทางตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะผ่านจุดยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอีกหลายจุดของระนองเลยครับท่านผอ.ฝากย้ำถึงสิ่งที่จะได้รับจากการพัฒนาทางหลวงหน่อยครับ
ได้รับเห็นได้ชัดเจนนะครับก็หนึ่งความสะดวกของการขนส่งสินค้า การจราจรแล้วก็ การท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวจะสะดวกสบายมากขึ้น เส้นทางสวยงามนะครับผมเชื่อว่าปริมาณจราจรต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนเส้นนี้ประมาณ10,000 กว่าคันต่อวันนะครับ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จทางสะดวกสบายเส้นทางสวยงามนะครับและเป็นเส้นทางที่ จากชุมพรจะเข้าระนองจะเข้าพังงาจะเข้าภูเก็ตเนี่ยเป็นเส้นทางสายที่ผมคิดว่าน่าสนใจและน่าท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ในด้านการขนส่ง ฝั่งตะวันออกตะวันตกนะครับแล้วก็พืชเศรษฐกิจต่างๆเกษตรกรรมต่างๆเนี่ยจะมีความคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากเรามีถนนที่สะดวกนะครับที่สะดวกและปลอดภัยเนี่ยผมคิดว่า ผู้ที่ใช้เนี่ย เพิ่มขึ้นแน่นอน
ครับผมวันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆจากทางท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงระนองนะครับเราได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับโครงการต่างๆที่เสร็จแล้วแล้วก็กำลังดำเนินการรวมถึงโครงการในอนาคตด้วยนะครับแน่นอนว่าประโยชน์ตามมามากมายหลังจากนี้การเดินทางจากอ่าวไทยสู่อันดามันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับเดี๋ยวจากจุดนี้นะครับเราจะไปสำรวจกันก่อนว่าความสวยงามตรงนี้เป็นยังไงบ้างแต่ว่าเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับเรามีนัดกับทางประธานหอการค้าจังหวัดระนองนะครับเราจะไปคุยกันในแง่มุมของภาคเอกชนต่อเศรษฐกิจระนองบ้างหลังจากที่ขยายถนนเรียบร้อยแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ก็ตั้งแต่เปิดมาเป็น4เลนนะคะการเดินทางของ ประชาชนเนี่ยก็สะดวกขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนที่ว่าแบบถนนระนองเนี่ยค่อนข้างโค้งเยอะเวลาขับก็มีการสวนทางกันมันเลยไม่สะดวกแต่ตั้งแต่เปิด4เลนเนี่ยคือรถวิ่งสะดวกขึ้นรถผ่านทางนี้เยอะขึ้นทำให้การค้าของแม่ค้าริมทางเนี่ยค่ะก็ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะก่อนหน้านี้ก็คือว่าระนองเนี่ยค่อนข้างโค้งเยอะ คือเหมือนคนไม่ชำนาญทางเนี้ยเขาก็ไม่อยากจะผ่านเส้นนี้เพราะว่ามันแวววิ่งมันคือเหมือนเราไม่รู้ทางอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็คือไม่สะดวกแล้วก็ไม่ปลอดภัยเราสวนเลนกันไม่ได้พอเป็นสี่เลนปุ๊บคือ คนที่ไม่เคยผ่านทางนี้ก็เริ่มจะผ่านมา เพราะว่าได้แวะซื้อของข้างทางเอาซาลาเปาทับหลีขึ้นชื่อได้ผ่านทางนี้ค่ะทำให้แบบว่าเปิดโอกาสให้แม่ค้า อย่างเช่นเหมือนขึ้นชื่อของอำเภอกาบบุรีก็ซาลาเปาทับหลีก็ได้ขาย ถ้าเลยไปจากนี้ก็จะเป็นปูอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็มีโอกาสได้ขายกับลูกค้าที่ไม่เคยผ่านทางนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราไปสำรวจเส้นทางที่มีการพัฒนาทางหลวง แล้วก็ขยายช่องทางจราจรกันหลายจุดแล้วนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกกันไปเย็นๆบรรยากาศจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เรามาอยู่กันแถวท่าเรือกันบ้างนะครับ จังหวัดระนองก็ถือว่าเป็นแหล่งที่มีการส่งสินค้าที่สำคัญ และก็มีท่าเรือหลายจุดนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ 1 จุด ซึ่งก็มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของจังหวัดระนองด้วยนะครับ แล้วก็เรามีนัดกับประธานหอการค้าจังหวัดระนองครับ สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท่าเรือก่อน จริงๆ จะมีโครงการต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ที่มีผลต่อเศรษฐกิจของจังหวัดระนอง แต่ว่าผมขออนุญาตเป็นทางท่าเรือก่อน
ครับ
ท่าเรือนี่มีความสำคัญยังไงกับเศรษฐกิจจังหวัดระนองบ้างครับ
ครับ อย่างท่าเรือในจังหวัดระนองเราเนี่ยฮะเรามีท่าเรือที่ส่งสินค้าไปยังประเทศเมียนมาเนี่ยอยู่ทั้งหมด 12 ท่า
ครับ
นะฮะใน 12 ท่าเป็นของการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่บริหารโดยการท่าเรือเนี่ย1ท่า อีก 11 ท่าเรือเนี่ยเป็นท่าเรือของเอกชนนะฮะที่เป็นผู้ขอเป็นผู้ประกอบการขนส่งสินค้าเองนะฮะ ซึ่งเรามีการค้าชายแดนอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านของเราคือประเทศเมียนมานะฮะ ก่อนเกิดโควิดระบาดนะฮะก็จะมีการค้าชายแดนระหว่างระนองกับเมียนมาเนี่ย มีอยู่ประมาณปีละประมาณ 25,000 ล้านบาทต่อปีนะฮะ ซึ่งเราจะมีสินค้าที่ส่งออกไปโดยเฉพาะพวกปูนซีเมนต์ พวกน้ำตาลพวกน้ำมันปาล์ม พวกเกลือหรือสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะฮะ นอกจากนั้นก็พวกสินค้าที่ไป service การเจาะน้ำมัน การเจาะแก๊สธรรมชาตินะฮะไม่ใช่น้ำมันการเจาะแก๊สธรรมชาติในประเทศเมียนมาของบริษัทปตท.สผ. ซึ่งต้องใช้การส่งใช้ระนองเป็นก็เรียกเป็น base เป็นฐานในการส่งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไปนะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีสินค้าที่เรานำเข้าก็คือสัตว์น้ำทะเลจากประเทศเมียนมากลับมาที่ระนองเกิดการแปรรูปในจังหวัดพื้นที่จังหวัดระนองหรือส่งไปที่มหาชัยจังหวัด
ครับ
สมุทรสาครครับ
ครับผมซึ่งเราก็จะเห็นว่าเรามีการค้าชายแดน มีหลักฐานยืนยันเป็นด้านหลังของเราด้วยนะครับเพราะว่าท่าเรือตรงนี้เราจะเห็นเกาะสอง
ครับครับ
อย่างชัดเจนมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมทีนี้ผมอยากพูดถึงภาพรวมของเศรษฐกิจระนองกันบ้างหลายๆคนอาจจะมองว่าจังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่อาจจะเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจังหวัดระนองมีบทบาทต่อเศรษฐกิจของประเทศมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ อุตสาหกรรมประมงณปัจจุบันมีความสำคัญอย่างยิ่งของจังหวัดระนอง นะฮะปีหนึ่งเรามีผลิตภัณฑ์มวลรวมณปัจจุบันก่อนโควิดนะฮะก็อยู่ประมาณ 25,000 ล้าน
ครับ
นะฮะจะเห็นว่านี่คือสิ่งที่เราผลิตเองและขายสินค้าเองหรือบริการเองในพื้นที่ได้ปี 25,000 ล้าน ในขณะที่ผมบอกมีการส่งสินค้าส่งออกและนำเข้าก็ปีอีก 25,000 ล้านเห็นว่าตัวเลข2ตัวนี้ ตรงกันเลยนะฮะ
ครับ
จะเห็นว่าโครงสร้างเศรษฐกิจระนองเนี่ย มันจะเกี่ยวผูกพันอยู่กับ ทะเลผูกพันอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือเมียนมานะฮะจะเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
ในการที่จะพัฒนาไม่ว่าการนำวัตถุดิบสัตว์น้ำทะเลจากเพื่อนบ้านมาแปรรูปหรือส่งไปยังแปรรูปที่มหาชัยที่จังหวัดสมุทรสาครหรือการที่เราจะผลิตสินค้าเองในพื้นที่จังหวัดระนองเราฉะนั้นจะเห็นว่าจะมีความสำคัญอย่างยิ่งเกี่ยวกับท้องทะเลอันดามันเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศเมียนมานะครับ
ครับประธานครับแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่กำลังจะมาจริงๆมาแล้วล่ะก็คือระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้
ครับ ครับ
หรือว่า SEC
ครับ
ก่อนที่จะลงรายละเอียดกันตอนก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าในส่วนของหอการค้าเองเราเข้าไปมีส่วนร่วมกับการวางแผนเดินหน้าโครงการนี้ยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้แล้วกันนะว่าหอการค้าเองเราได้ผลักดันการค้านะฮะ
ครับ
อย่างเมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วว่าเรามีเศรษฐกิจเราไปผูกพันอยู่กับทะเลและผูกพันกับ ประเทศเมียนมา
ครับ
มากเกินไปนะฮะขนาดที่ว่าตรงนี้ในมหาสมุทรอินเดียตรงอ่าวเบงกอลเนี่ยเราเรียกกลุ่มประเทศพวกนี้ว่ากลุ่มประเทศบิมเทค
ครับ
นะฮะเราผลักดันให้มีการค้าไปยังกลุ่มประเทศบิมเทคซึ่งนอกจากเมียนมาแล้วก็ยังมีอะไรฮะบังกลาเทศ
ครับ
อินเดียศรีลังกาปากีสถาน เนปาลภูฏานซึ่งรวมๆกันทุกประเทศในกลุ่มประเทศบิมเทคเนี่ยฮะ มีประชากรมากกว่าประเทศจีน ซึ่งจุดทำเลที่ตั้งของจังหวัดระนองก็จะได้เปรียบในการค้าการลงทุนการค้าระหว่างประเทศกับกลุ่มประเทศดังกล่าวที่ผมกล่าวมาแล้วนะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราผลักดันตรงนั้นได้นะฮะเศรษฐกิจจากระนองเนี่ยมันไม่แค่พึ่งพาแค่การค้าอยู่กับชายแดนอยู่กับประเทศเมียนมาแล้วแต่จะเป็นการค้าระหว่างประเทศกับกลุ่มประเทศบิมเทคแล้วโดยใช้ระนองเป็นฐานประตูการส่งสินค้าไปยังกลุ่มประเทศดังกล่าวนะครับ
ครับผมก็เรียกว่ามีความสำคัญจุดตรงนี้นะครับดังนั้นการที่ผลักดันให้มีอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เกิดขึ้นเพื่อรองรับ
ครับ
กับจังหวัดระนองตรงนี้จึงสำคัญตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเกิดขึ้นแล้วถนนนำมาก่อนเลยขยายช่องทางจราจรที่สะดวกมากขึ้น
ครับ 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 ครับ
แล้วเดี๋ยวอนาคตก็จะมีโครงการต่างๆอีกมากมายตรงนี้เชื่อว่ามันจะส่งผลยังไงบ้างครับกับจังหวัดระนอง
ครับ หลังจากที่เราได้ เสนอไปยังรัฐบาลแล้วนะที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นะฮะหลังจากนั้นทางรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์
ครับ
จันทร์โอชานะฮะ
ครับ
ก็ได้มีออก มติครม.
ครับ
ให้กำหนดพื้นที่จังหวัดระนองชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้หรือที่เราเรียกว่า SEC Southern Economic Corridor นะฮะ
ครับ
ถามว่าหัวใจสำคัญของ SEC คืออะไรซึ่งจะมีด้วยกันหลักๆอยู่4เรื่องแต่หัวใจสำคัญก็อยู่ในเรื่องของข้อที่4ก็คือ
ครับ
ประตูการค้าฝั่งด้านตะวันตกของประเทศไทย
อืมครับ
หรือที่เราเรียกว่า Western Gateway นะฮะหมายถึงว่าเราไม่มองว่าการค้าระหว่างแค่กับเมียนมาแล้วแต่เป็นการส่งสินค้าที่เราผลิตอยู่ในประเทศไทย หรือสามารถขนส่งสินค้าที่ผ่านช่องแคบมาลากา ซึ่งปัจจุบันก็เริ่มจะแน่นแล้วในอนาคตเขามองว่าอีก5 ปีข้างหน้าจะแน่นจนเกิดการ ติดขัดหรือการจราจรทางการขนส่งทางทะเลจะเริ่มติดขัด ก็เลยเป็นที่มาของ โครงการ SEC และก็โครงการที่เรียกว่า Land Bridge ก็คือการกำหนดการสร้างท่าเรือที่จังหวัดชุมพร และท่าเรือที่จังหวัดระนอง และมีการตัดถนนเส้นมอเตอร์เวย์อีกเส้นหนึ่งฮะและมีการ รถไฟเชื่อมนะฮะให้ท่าเรือสองฝั่งสามารถขนส่งสินค้า ที่ออกมาจากแหลมฉบัง
ครับ
หรือสินค้ามาจากฝั่งด้านตะวันออกของประเทศไทย อาจจะเป็นจากจีนเกาหลี ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วมาถึงท่าเรือชุมพรขนส่งมายังท่าเรือระนองแล้วส่งต่อไปยังกลุ่มประเทศ ทางด้านตะวันตกของประเทศไทยซึ่งประกอบด้วยกลุ่มประเทศบิมเทคตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
ยุโรปหรือแอฟริกาครับผม
อืมครับฝั่งนี้เรารู้สึกได้เลยว่าถ้าวันหนึ่งโครงการมันสำเร็จเนี่ย
ครับ
สินค้าต่างๆผ่านตรงเนี้ยชุมพรระนองชุมพรระนอง
ครับ ครับ
เป็นประตูสำคัญทางการค้าแน่นอนว่าเศรษฐกิจดีๆมันจะตามมาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมท่านประธานครับแล้วหลังจากนี้แผนสำหรับการรองรับ SEC ของทางภาคเอกชนระนองเรายังมีการวางแผนอะไรอีกบ้างครับ
ครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะ ให้คณะศึกษา ของบริษัทที่ปรึกษาที่ทำงานให้กับสนขนะฮะในเรื่องของแลนบิดก็คือว่า
ครับ
นอกจากว่าการมีท่าเรือที่จังหวัดชุมพรและขนสินค้าผ่านทางมอเตอร์เวย์หรือรถไฟมายังท่าเรือระนองแล้วก็ส่งออกไปยังกลุ่มประเทศต่างๆที่กล่าวไปนะฮะก็อยากให้มีการ ผลิตสินค้าที่เราเรียกว่าอุตสาหกรรมหลังท่า
ครับ
นะฮะการที่มีอุตสาหกรรมหลังท่าเนี่ยมันจะก่อให้เกิดประโยชน์ คือหนึ่งการจ้างงานการแปรรูปวัตถุดิบในพื้นที่นะฮะทำให้เกิดรายได้ผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดซึ่งที่ผมได้เรียนไปแล้วปีหนึ่งเรามีผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดอยู่ที่ 25,000 ล้าน มันอาจจะโตขึ้นเป็น2เท่าหรือ3เท่า
ครับ
เมืองระนองก็จะพลิกเป็นเมืองที่สามารถผลิตสินค้า ในการที่จะส่งออกได้นะฮะไม่ว่าสินค้าอะไรที่ไปตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคนะฮะไม่ว่าการแปรรูปวัตถุดิบ เองในพื้นที่ที่มีวัตถุดิบดักคือประมงนะฮะสัตว์น้ำทะเลนอกนั้นทางเกษตรนะฮะหรือจะผลิตอาหารฮาลาลส่งออกไปยังกลุ่มประเทศตะวันออกกลางนะฮะ
ครับ
และสิ่งที่สำคัญพอเกิดธุรกิจพวกนี้ขึ้นมาก็จะมีนักลงทุนมาลงทุนนะฮะนี่คือนักลงทุนจากข้างนอกมาลงทุน2ก็คือเป็นการพัฒนา ที่เราเรียก business community
ครับ
business community ก็คืออะไรคือการพัฒนาธุรกิจให้เกิดกับคนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น SME หรือ Startup ก็สามารถที่จะเป็นผู้ผลิตสินค้าแปรรูปสินค้าหรือทำงานบริการให้กับโครงการดังกล่าวได้นะฮะ
ครับตอนนี้เนี่ยเราได้เห็น ถึงภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับอย่างน้อยเราได้เห็นแล้วล่ะระนองมีความสำคัญยังไงตอนนี้โครงการลงมามันจะก่อเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจยังไงต่อไปในอนาคตรวมถึงข้อเสนอแนะดีๆสำหรับการทำงานในอนาคตรองรับ SEC กันด้วยนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้นะครับพูดคุยกับท่านประธานเสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอให้ท่านประธานพาไปชมบรรยากาศข้างในกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยท่าเรืออย่างที่บอกกันไปว่าเห็นเกาะสองด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันเลยนะครับ
ครับ ครับผมครับเชิญครับ
ครับ
เส้นทางเดิมที่ปะโต๊ะเนี่ยพอช่วงหน้าฝนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยครับพอเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ มันจะไปขวางถนน ชาวบ้านบริเวณนั้นเดือดร้อนเป็นประจำเลยครับมีปัญหาทุกวันเลยครับ เหมือนกับว่าเวลาบางวันนี้รถมา30คัน จะมีอุบัติเหตุประมาณอยู่ 2-3 คันตลอดเลยครับ ทำให้การขนส่งก็ล่าช้าขึ้นนะครับพอเปลี่ยนเส้นทางไปวิ่งเส้นใหม่ปุ๊บอุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นน้อยมากครับเมื่อก่อนเนี่ยจากที่ต้องรอวันหนึ่งครับพอเส้นทางดีขึ้นปุ๊บ เรือจะออกตามกำหนดเวลาที่เขานัดหมายกันฝั่งพม่าเลยครับเพราะเรือเนี่ยมันต้องไปจ็อบทะเบียน เรือตั๋วออกครับผลดีคือการขนส่งคือเร็วขึ้นนะผมว่าครับ ถ้าถนนเชื่อมกัน ระหว่างจังหวัดเนี่ยต่อจังหวัดเนี่ยดีขึ้นนะครับ
โครงการพัฒนาโครงข่ายคมนาคม การขยายทางหลวงให้มีเส้นทางการจราจรที่กว้างขวางสะดวกมากขึ้น คือโครงการส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้หรือ SEC ครับ ที่จะก้าวสู่การเป็นประตูบานสำคัญของภูมิภาค ที่มีศักยภาพในการเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมขนส่ง การค้าของประเทศ การท่องเที่ยว นอกจากจะเชื่อมระบบขนส่งโลจิสติกระหว่างฝั่งอ่าวไทยและอันดามันแล้ว ก็ยังเชื่อมไปถึงประเทศแถบเอเชียใต้ ตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญในการยกระดับสินค้าเกษตรที่เป็นจุดเด่นในพื้นที่ ไปสู่ตลาดโลกอีกด้วยครับ
วันนี้รายการรอบภูมิภาคลากันไปด้วยบรรยากาศสวยๆของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกนะครับรวมถึงบรรยากาศของท้องทะเล แล้วก็นู่นครับเกาะ2ประเทศเมียนมาด้วยนะครับตลอดทั้งรายการวันนี้นะครับเราได้เห็นถึงการพัฒนาทางหลวงการขยายช่องทางจราจร เพื่อรองรับ SEC นะครับแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อเศรษฐกิจจากอ่าวไทยสู่อันดามันด้วยนะครับมาถึงที่จังหวัดระนองครับเดี๋ยวก็จะมีการวางแผนการพัฒนาการค้าการขายกันต่อ เพื่อที่จะเดินทางผ่านประตูบานใหญ่ๆตรงนี้นะครับไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ประเทศใกล้เคียงด้วยเรียกว่าเป็นการเดินทางของเศรษฐกิจไทยสู่เศรษฐกิจในระดับภูมิภาคสำหรับวันนี้ไปกันก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ